สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การพูดคุยในเรื่องของฟุตบอล ล้วนๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องของ เกม Community Shield นะครับที่จะเตะกันในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะฮะ นี่คือสัญลักษณ์นะครับ ของ ฟุตบอลอังกฤษนะครับ พรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมา ลงเล่นกันแล้วนะครับใน สัปดาห์หน้านะครับคาดว่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่15เลยนะครับ15สิงหายาวไปนะครับความเมามัน ของฟุตบอล ก็จะกลับมานะครับหลังจากที่ปิดฤดูกาลไปแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าโอ้ย เหงาเหี่ยวเฉาไม่มีฟุตบอลดูนี่มัน นะ ไปเราไปพูด ไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมกันดีกว่านะครับ เกมนี้ นะครับเราต้องยอมรับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ตัวใหม่มาค่อนข้างเยอะนะครับได้มาหลายตัวเลยแหละ นะ ฟิมปง เวียตนะครับเคอร์เคส ใครอีกอะ ใครอีกโอ้โหจำไม่ได้เนี่ย โกก็ได้มาใหม่นะครับจอร์จี้ มามาดัชวิลี่นะครับ เอเกติเก้นะครับที่ได้มานะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นพวกดาวรุ่งนะครับก็จำชื่อไม่ค่อยได้หรอกนะก็เป็นเกมแรกที่พวกเขาจะ ได้ลงสนามแล้วก็ได้สัมผัสกับ เกมที่ต้องบอกว่า ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยมันเป็นฟุตบอลที่ มีความตื่นตาตื่นใจแล้วก็การเล่น มันไม่เหมือนลีกอื่นๆนะครับนี่คือ ฟุตบอลสไตล์อังกฤษแท้ๆนะครับก็ อาจจะได้เห็นแน่ๆนะครับสำหรับ หลายๆนักเตะหลายๆคนนะครับก็มีโอกาสที่จะ ได้สัมผัสนะครับ ข่าวของลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับก็แน่นอนครับอลิสันเบเกอร์เนี่ยกลับมาจาก บราซิลนะครับที่ มีปัญหาในด้านครอบครัว นิดหน่อยนะครับสำหรับอลิสันเบเกอร์นะครับก็กลับมาแล้วนะครับส่วน โจโกเมสนะครับก็ยังไม่พร้อมที่จะเล่นในเกมนี้นะครับน่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็ทาง อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เสี่ยงนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่มีปัญหาก็คือไลอันกราเฟนแบกครับ ก็คือกราเฟนแบกเนี่ยติดโทษแบนในเกมที่โดนไล่ออกกับเกมเจอคริสตัลพาเลซนี่แหละนะครับเมื่อ เกม นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ว่าการแบนเนี่ยมันจะนับเฉพาะ เกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกราเฟนแบกเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับใน เกมคอมมูนิตี้ชิลด์นี้นะครับ ส่วนซาร่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับโคดี้กัปโปก็ยังอยู่นะครับ แม็กอลิสเตอร์นะครับอาจจะยังไม่ฟิต 100% แต่ว่าก็ยังมีชื่ออยู่ในทีมนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลในเกมนี้ส่วน คริสตัลพาเลซครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าลูกทีมของโอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ผู้เล่นมาเสริมเนี่ย2รายนะครับนั่นคือ แบนาโซซ่านะครับแบ็กซ้ายจากอาแจกนะครับที่ย้ายมาส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นวอเตอร์เบติเนสนะครับเป็นผู้รักษาประตู ของ PSV นะครับย้ายข้ามฟากมาเล่นที่ อังกฤษนะครับก็ต้องดูว่านักเตะพวกนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ดาวเด่นของ พาเลซก็ไม่ใช่ใครครับ เอเบเลซี่เอเซ่นะครับที่มีข่าวพัวพันกับทางอาร์เซนอลอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ย้ายสักทีนะครับ เอเซ่เนี่ยมีส่วนกับ 12 ประตูจาก 13 เกมหน้าสุดของทางคริสตัลพาเลซเพราะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลจะต้องจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นะฮะก็คือเขาทำไปแล้ว 9 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับให้กับพาเลซนะครับ ส่วน เอ็นเคเทียครับก็พัก 8 สัปดาห์คงจะหมดโอกาสเล่นในเกมนี้นะครับ มาติอุส ฟานซ่ากับ นักเตะดาวรุ่งอีกหนึ่งคน คาเลบนะครับก็ต้องพักเช่นเดียวกันนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้นะครับไปดู สถิติของคู่นี้กันครับต้องยอมรับครับว่า ลิเวอร์พูลเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ16 นัดหลังสุดนะครับที่เจอกันนะครับ ลิเวอร์พูลชนะ 12เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็ ชนะที่ เซลฮัตพาร์ค 1-0 แล้วก็มาเสมอที่แอนฟิลด์ 1-1 นะครับ ก็เป็นเกมที่ อึดอัดแน่นอน ในวันนี้นะครับไปดู 11 ผู้เล่นนะครับการคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามในวันนี้หน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้อลิสันเบเกอร์ครับแบ็คขวาเป็นฟิมปงครับซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็คครับอิบราฮิมาโคนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับกราเฟนแบกกับ โซโบ อาจจะได้ลงสนามก่อนนะครับ ส่วนตัวรุกใช้ วอเลนเวียตโมซาร่ากัปโปหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของ เอกิติเก้นะครับ ส่วนพาเลซครับ ผู้รักษาประตูเป็นดีนแฮสันครับ เซนเตอร์แบ็กแบ็ก4ตัวนะครับ คิดริชาร์ด แม็กเซนลาคัวนะครับมาร์เกฮีนี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลซุ่มดูอยู่นะครับว่าเขาจะได้ ถั่วนักเตะรายนี้หรือเปล่านะครับดาเนียลมูไซนะครับ ไทลิกมิเชลอดัมวอร์ตันนะครับไดซี่คามาดะนะครับ อิสมาลาซาเอเบเรซี่เอเซ่นะครับหน้าเป้าเป็นมาเตต้านะครับก็ มีโอกาสที่ลงล่าตะข่ายลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับส่วนผลที่คาดนะครับ ผลที่คาด ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเต็งนะครับก็ฟอร์มดีกว่าพาเลซอย่างชัดเจนนะครับ ทางออปต้าเนี่ยให้มาลิเวอร์พูลโอกาสที่จะคว้า ถาดใบนี้54.9 ในขณะที่ พาเลซเนี่ย 22.5 แล้วก็มีโอกาสดวลจุดโทษกันเนี่ย 22.7 นี่คือออปต้าให้มานะครับ ก็มองไปที่ลิเวอร์พูลครับโอกาสที่จะ ชนะในเกมนี้ก็มีสูงนะครับเพราะว่า ก็วัวเคยค้าม้าเคยขี่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาชนะได้3-1ครับ